สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม นะครับผมวันนี้พามาดูบรรยากาศหน้าบ้านตอนเช้าๆครับผม ไปครับผม ฝนตกแรงมากครับผมเมื่อคืน ใบไม้เต็มเลยครับผม โอ้ดูครับผมน้ำเสาะลงครับผม เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากครับ ตกเป็น ชั่วโมงได้ครับผม ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วครับ เมฆก็ยังเป็นน้ำไปเลยครับผม พามาดูบรรยากาศหน้าบ้านครับผมตอนเช้าๆนกเยอะครับผม นี่ตะพูตะผาครับผม ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านสะเปิบครับผม อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม อยู่กันที่อำเภอวังโป่งครับผม <coughs> จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม มีภูเขาเยอะครับผม บรรยากาศน่าอยู่มากครับผม นกเยอะครับผม ตอนเช้ามาก็ได้ยินเสียงนกแล้วครับผม นกก็จะลงมาจากรังหากินครับผม โอ้ได้ยินเสียงกบไหมครับผมกบก็ร้องเยอะครับผมเมื่อคืนฝนตก แต่ออกไปไม่ได้ครับ ผมเป็นไข้ครับผมออกไปไหนไม่ได้ ร้อยหายครับผม กลัวออกไปเป็นไข้หนักกว่าเดิมอีกครับผม ก็เลยยังไม่ไปไหนครับผม อยู่แถวๆหน้าบ้านครับผม นี่ครับผมจุดหนึ่ง เพิ่งเอาปูนมาทิ้งลงครับผม มันเป็นหลุมลึกแล้วครับผม สัตว์เลี้ยงครับผม ตอนนี้เมฆก็ยังเป็นน้ำอยู่เลยครับผม ไม่รู้ว่าจะตกกันตอนไหน โอ้โหเสียงกบร้องครับผม เสียงกบร้องอยู่ข้างบนนะครับผม สองตัวชื่อ ดื้อกับมึนครับผม เสียงกบ ร้องอยู่ข้างบนครับผมสองตัวสามตัว กบเยอะมากครับผม ไม่ได้ออกไปครับผมเมื่อคืนก็ฝนตกช่วงประมาณ เกือบเที่ยงคืนได้ครับผม แรงมากครับผมทั้งฟ้าทั้งฝนครับผม อ๋อผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ อยากให้บ่าวเอ็กบ้านนาทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์บอกมาได้ครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ครับผม ขอบคุณครับ